สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนชุดสายพาน timing นะครับของตัว Toyota Hilux Vigo Champ นะครับนะ ชุดสายพาน timing ตัวนี้นะครับ ปกติระยะ เวลาการ service ก็อยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับนะปกติเวลาที่เราจะเปลี่ยน ชุดสายพาน timing นะครับนะก็จะมี อุปกรณ์อยู่ด้วยกัน สาม ตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดสายพาน timing นะครับ อันนี้ผมก็ ไปเบิกที่ศูนย์มานะครับ อะไรแท้อันนี้ก็จะเป็น Made in Japan นะครับนะของแท้ก็จะสังเกตง่ายๆนะครับเขาก็จะมีรหัสบาร์โค้ดมาให้ แล้วก็จะมี mark สีเหลือง นะครับ อยู่ด้วยกันสอง mark นะครับ นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น ลูกรอกนะครับนะ ลูกรอกตัวนี้ผมซื้อในเพจนะครับ เป็นของตัว เอ็น เอส เค นะครับ อันนี้เป็น Made in Thailand นะครับ ไม่ใช่ Made in Japan นะครับ ราคาก็จะถูกกว่า Made in Japan ลงมาหน่อย แต่ก็เป็นอะไหล่แท้ศูนย์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัวดันสายพานนะครับ ตัวดันสายพานผมไม่ได้ซื้อ ผมจะใช้เป็นตัวเดิมที่อยู่ติดกับรถนะ ตัวนี้ก็จะเป็น เบอร์สิบนะครับเนาะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ ห้าตำแหน่งนะครับ จะมีหนึ่งตำแหน่งตรงนี้นะครับ มีสอง มีสามนะครับ มีสี่ข้างล่างแล้วก็มีห้านะครับ ข้างในสุดเลย จะเป็นตำแหน่งที่ถอดยากมากๆนะครับเนาะ เบื้องต้นก็จะเป็น บล็อกเบอร์สิบนะครับเนาะ ก็เมื่อถอดออกมาแล้วนะครับ ก็จะออกมาง่ายๆแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเห็นด้านในนะครับ ก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเช็ดทำความสะอาด นะครับ ก่อนที่เราจะทำการ เปลี่ยนนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เริ่มเคลอะ นิดหน่อยนะครับ โอเค ก่อนอื่นเราจะทำการถอดนะครับ ข้างล่าง ตำแหน่งตรงนี้นะครับเนาะ เราจะทำการ ถอดตัวลูกรอก ออกนะครับแล้วก็ตัวดันสายพาน นะครับ แต่ก่อนที่เราจะถอดนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมาตั้ง mark กันก่อน นะครับ mark นะครับ จะมีทั้งหมดสามตำแหน่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น mark แรกนะครับ นะให้ตรงกันนะครับ mark ที่สองนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ mark ที่สอง นะครับ ให้ตรงกันนะครับโน้นนะครับ จะเป็น mark ที่สามนะครับ จะตรงกันอยู่สามตำแหน่ง นะครับ ก่อนที่เราจะทำการ ถอดสายพาน timing นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเบื้องต้นผมจะหมุนตัวนี้ออกก่อนนะครับเนื่องจากถ่ายคลิปคนเดียว นะครับ จะไม่สามารถที่จะทำไปด้วยแล้วก็ถ่ายไปด้วยได้นะครับ ก็โอเค โอเค อันนี้ก็จะเป็นลูกรอกนะครับ ที่ถอดออกมาแล้วนะครับเนาะ เขาก็จะมีแหวนรองข้างหลัง อันนี้จะทำหายนะครับ แหวนตัวนี้เอาไว้รองนะครับ เพื่อให้ลูกรอกมันฟรีนะครับ นะโอเค หลังจากนั้นเราจะถอดตัวโช้คดันสายพานตัวนั้นออกนะครับนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวโช้คนะครับ โช้คดันสายพาน นะครับ ของแท้ก็จะเป็นยี่ห้อ เอ็น ที เอ็น นะครับนะ เราก็ถอดออกมานะครับเดี๋ยวเราจะใช้ ตัว แม่แรงนะครับ ดันตัวนี้เข้าไป นะครับหลังจากนั้นจะใช้สลักยึดตรงนี้ไว้นะครับ จะเอามาใช้ซ้ำนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเราก็จะเอาสายพาน timing ออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดสายพาน timing เส้นเดิมนะครับ ก็ดึงออกมาง่ายๆเลย นะครับ ภาพก็ ยังดีอยู่นะครับ แต่ปกติมันก็จะต้องเปลี่ยนตามระยะทางของมันนะครับ โอเค ครับก็โอเค ตอนนี้เราก็ได้ทำการ เปลี่ยนนะครับ ลูกรอกแล้วก็ใส่ตัวดันสายพานไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นสายพาน timing เส้นใหม่ที่เราได้ทำการใส่เข้าไปนะครับเนาะก็ช่วงที่ใส่ก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ เนื่องจากมันมืดแล้วนะครับเนาะ ก็ขั้นตอนในการเช็คนะครับ ก็เช็คเหมือนเดิมนะครับเนาะ mark ที่หนึ่งนะครับเนาะ mark ผู้เล่ลูกเบี้ยวนะครับเนาะก็จะตรงกันนะครับ จะมีขีดสีเหลืองของสายพาน timing นะครับ ก็จะตรงกัน นะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับ จะอยู่ตรงข้างล่างนู้นนะครับนะ โอเคเดี๋ยวให้ลงไปเช็คนะครับ อ๋อจะมองไม่เห็นนะครับ ตรงโน้นนะครับนะ ตรงโน้นนะครับนะก็จะตรงกันนะครับ ขีดนั้นสีเหลืองเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะดูยากนิดหน่อยนะครับเนาะ โอเค นะครับทีนี้เราก็จะมาทำการ ถอดสลักนะครับ สลักตัวนี้นะครับเป็นสลักตัวดันสายพานนะครับ ที่เราได้ ใส่ไว้นะครับ เนื่องจากเราใส่ตัวใช้ตัวเดิมนะครับ ไม่ได้ใช้ตัวใหม่เดี๋ยวเราจะมาถอดสลักตัวนี้ขึ้นนะครับ เพื่อให้สายพานตึง โอเค เรียบร้อยตอนนี้ก็ตึงแล้วนะครับ ตัวดันสายพานเขาก็จะดันขึ้นมา ตอนนี้ก็จะตึงเป๊ะพอดี นะครับนะโอเค ทีนี้เราจะมาทดสอบนะครับ โดยการ หมุนนะครับนะ ตัวข้อเหวี่ยงนะครับนะอันนี้เป็นเพลาข้อเหวี่ยง เพื่อจะเช็ค mark นะครับนะว่า mark สามจุดนี้ยังตรงกันดีหรือเปล่านะครับเนาะก็โอเค